พอหมอเขาแทงแล้วน้ำแล้วมันมันเขาไม่เคยแทงตรงนี้แล้วหมอเขาแทงตรงนี้ไงเพราะปกติ
แล้วมันมันไปโดนกระดูกโดนเส้นหรือว่าโดนอะไรพี่
ไม่แน่ใจครับ
แต่เมื่อเช้ามือชาไปรอบเนาะ
ใช่ครับเพราะหมอเขาก็รู้หมอก็รู้เพราะหมอก็แทง
แขนซ้ายนะน้องเนาะ
ใช่เพราะเพราะได้นวดแขนไปตอนตอนน้ำเกลือจะหมด
สู้ๆนะครับ
อืม ยังคิดว่าตรงนี้เป็นที่เป็นจุดจุดที่ทำให้แพ้วันนี้เพราะแผลแทงน้ำเกลือเลยไหมครับ
อาจ ก็อาจไม่แน่ใจครับ
อืมแล้วก่อนขึ้นชกนี่
แต่เพราะเพราะไม่เคยไม่เคยเป็น
อ๋อแล้วก่อนขึ้นชกน้องมีอาการปวดปวดแขนข้างซ้ายแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มัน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 ชาได้นวดตอน ตอนที่ถอดน้ำเกลือน่ะ
อืม
เขาชา
วันนี้ยังไม่ทันได้เห็นอาวุธอะไรเลยนะ
ยังไม่ได้ออกอาวุธได้ไม่ได้อะไรกัน ก็ยังบอกอยู่ว่าทำไมมันมันแปลกแปลก
ตรงไหนครับน้องชายที่มันมันมีปัญหา
เขาปล่อยให้มันเตะไป
แขนมันชา
อ๋อ
เช้าแทงเกลือมันบวมครับ แล้วมัน
มันก็ช็อตไปเลยเนาะ
ครับ
เสียดายไหมน้องยังไม่ทันเห็นอาวุธอะไรเลย
ครับ
เอาใหม่อ่ะ
คิดว่าคิดว่าน่าจะได้เจอกันภาคที่สาม
ถ้าเขาจัดให้ก็ได้เจอครับ
เจอนะไฟหน้าคงจะดีกว่านี้นะ
ครับ
เตะแขนนะครับ
วันวันนี้อยากขอโทษใครบ้างครับน้องเพชรพนัส
อ่าอยากขอโทษเสียยะครับ
คิดว่าถ้าเกิดไม่โดนเตะแขนจังหวะนั้นเกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็
แต่ว่าน่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะ
ครับผม
วันนี้คิดไหมว่าจะจบไวแบบเนี้ย
ไม่ครับ
อืม ยังไม่ทันได้ออกอาวุธเหงื่อยังไม่ทันออกเลย
ยังนะครับ
ก็มีโอกาสอยากเจอกันอีกสักไฟต์
ครับ
สกอร์ตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
น่าจะมีภาคสามนะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ทำให้สำเร็จอยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่เชียร์เราวันนี้หน่อยครับ
ก็ขอโทษด้วยนะครับ มัน แขนมัน เจ็บครับ
อืมโอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับสู้ต่อไปครับผม
น้องก็น่าจะโดนที่แขนมีปัญหาที่แขนนะครับ